สวัสดีครับผม วันนี้มาคนเดียวนะครับผมก็เล็งอยู่ตั้งนานแล้วเนาะ ผมก็ว่าใช้มิมนะเนี่ยมันเข้าออกเข้าออกตรงเนี้ยครับผม เนี่ยเนี่ยแวบแวบแวบนะ ผมว่าใช่นะครับผม มีหลายท่านถามผมนะครับผม พานหามิมยังไงถึงได้เยอะจัง นะครับผมเนี่ย เป็นคลองนะครับผม ผมจะหาแบบนี้ทุกปีนะครับผม ถ้าเราไม่กลัว พวก ไอเบี้ยสวยอะไรเงี้ย เราก็เดินในคลองนะครับผม เจอนะครับผมเยอะด้วยนะครับผม แต่มาจอดรถตรงเนี้ยวันนี้มาคนเดียวเนาะ ก็เห็นว่ามันเป็น แต่ว่าไงก็เป็นมิ้มนะครับผม ไม่รู้ว่าใหญ่หรือเล็กนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกัน นะครับผม เอฟ ซี ถามหลาย คนเลยนะครับผมว่า หามิ้มไงถึงได้เยอะจังนะครับผมก็เนี่ยหาในคลองแบบนี้นะครับผม เนี่ย อันนี้ไม่ได้เตรียมนะครับผมเพิ่งจอดรถแล้วมายืนมองดูตามพุ่มนะครับผม ตามคลองแบบเนี้ย ก่อนจะลงเราก็ต้อง อ่า เตรียมอาวุธก่อน ติดไม้ติดมือไปมั่งนะครับผมอันตรายนะครับผมที่นี่มันเยอะจริงๆ นะครับผมแต่ที่อื่นผมไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะครับผมไปเดี๋ยวไปลุ้น กันว่าใหญ่หรือเล็กแต่มิ้มแน่ครับผม ใหญ่หรือเล็กหรือใหม่นะครับผมไปครับ อ่ะผมเดินมาในคลองแล้วเนาะ เนี่ยเป็นคลองแบบนี้ครับผม เราจะมองเสยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะเห็นนะครับผม ถ้าไม่เห็นก็สังเกตตัวเข้าตัวออกนะครับผม วันนี้มาคนเดียวนะครับผมสมุนไม่ตามซะแล้ว <laughs> ไอ้เจ้าตัวเล็กก็ติด ตีเบ็ดนะครับผมตกปลาส่วน น้องชายนะครับผมก็ มีธุระนะครับผม เขาให้รอเซ็นชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับผม ไปเดี๋ยวดูมิ้มรังนี้ก่อนครับผม จุดที่ผมยืนนะครับผม นู่นรถ นะครับ เดี๋ยว แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นรังนะครับผม แป๊บครับ ยังไม่เห็นเลยครับผมแต่มันเข้าไปเนี่ยครับผม ไม่รู้ว่ารังอยู่ตรงไหน แต่ได้ยินเสียงนะครับผม ไปเดี๋ยวเจอเดี๋ยวถ่ายดูครับผมโอ้โหกว่าจะมองเห็นนะครับผมอยู่ข้างในนู่นนะแต่ผมตีออกมาแล้วนะครับผม นี่ดูหัวน้ำ ไม่ใช่เล็กนะครับผมโหนกนูน รังเต็มแผ่นนะครับผมสวย โอ้โห เราก็มองไปเฮ้ที่ไหนอยู่ข้างในนู่นนะครับผม เนี่ยหาแบบนี้นะครับผม ชีวิต หามิมก็ศึกษาไปเรื่อยๆนะครับผม ไปครับผมได้ไปหากันต่อเพิ่งได้รังแรกเนี่ยครับผมเพิ่ง มาถึง ไปครับ เจออีกแล้วครับผม นู่นเข้าออกเข้าออก โอ้แวบแวบแวบ ไปไปลุ้นกันครับผม ใหญ่เล็กๆนะครับผม โอ้โหรังนี้ใหญ่นะครับผม นู่นนะครับผม ปิดตาขาวโบ๊ะเลย ไปเดี๋ยวเอาออกมาให้ดูครับผม อ่ะตีออกมาเรียบร้อยแล้วเนาะดู หัวน้ำ โอ้โหรัง ใหญ่นะครับผม ปิดตาหมด เมื่อวานฝนตกนะครับผมไม่ได้ออกหาเลย ไปเดี๋ยวไปหากันต่อครับผม เจอแล้วครับผมโอ้โหรังไม่ใช่เล็กเลย อยู่ข้างในนู่นนะครับผม ไปเดี๋ยวเอาออกมาให้ดูนะครับผม ไปครับ อ่ะเนี่ยนะครับผม เนี่ย หัวน้ำสวยงามนะครับผมรังใหญ่สุดยอดนะครับผม ไปเดี๋ยวตัดออกไปครับผม ยังไงครับสวยงาม <laughs> ยังไม่หยอดตัวผู้นะครับผม แต่ก็ถอดหลายวงเลยใหญ่นะครับผม ดูมันน้ำ ไปครับผมหากันต่อ เจอแล้วครับผมนี่ รังก็พอประมาณนะครับผม แต่อยู่กับต้นละกำนะครับผม เดี๋ยวขึ้นเหยียบกิ่งนี้แล้วก็ตัดลงมานะครับ ไปเดี๋ยวขอเอาลงมาครับผม อ่ะผมก็ตัดลงมาแล้วเนาะ โอ้โห ขึ้นยากลงยากมันเป็นหนามนะครับผมเกาะนู่นเกาะนี่โอ้ ดูน้ำครับผม อันนี้รอยผมแปะเนาะมันไม่รู้ไปโดนอะไรมาหน่อยตอนเอาลงนะครับผม รังก็ พอได้นะครับผม ก็ถอดหลายรอบเหมือนกัน โอ้โหคนเดียวด้วยนะครับผมมันไม่มีใครรับนะครับผม อ่ะไปครับผม ก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับผมกดไลค์ซับสไครบ์ด้วยนะครับผม คนดูเข้ามาดูเยอะๆหน่อยนะครับผม ไปครับสวัสดีครับ